ผู้ฟังคะ พวกเราได้ศึกษากันมาถึงมรรคองค์ที่7แล้วนะคะ นั่นคือสัมมาสติค่ะ สัมมาสติคือการมีสติกำหนดระลึกรู้อยู่เป็นนิจว่ากำลังทำอะไร กำหนดรู้สภาวะที่เกิดขึ้นจริงในขณะปัจจุบัน ในสภาวะทั้งสี่คือ กาย เวทนา จิต และธรรม ตามคำกำจัดความแบบพระสูตร คือหลักธรรมที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเอกายนมรรค พระศาสดากล่าวว่า ภิกษุทั้งหลาย หนทางนี้เป็นหนทางเครื่องไปอันเอกทางเดียว เพื่อความบริสุทธิ์หมดจดของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงเสียซึ่งโสกะและปริเทวะ เพื่อความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อถึงทับซึ่งเยยธรรม เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง ก่อนที่จะกล่าวถึงสี่สภาวะอย่างละเอียด ก็จะขออธิบายคำว่าญายธรรมก่อนนะคะ ว่าญายธรรมแปลว่า ความจริง ความเหมาะสม ความถูกต้อง หนทางที่ถูกต้อง ญายธรรมมีความหมายสูงสุดคือพระนิพพาน พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อบรรลุญายธรรมและสามารถบรรลุถึงได้แล้ว เรียกกันว่าญายปฏิปันโนนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามากล่าวถึงสติปัฏฐานสี่กันค่ะว่าสี่สภาวะนั้นมีอะไรบ้าง ประการแรกค่ะ เป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ประการที่สอง เป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ประการที่สาม เป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ และประการที่สี่ เป็นผู้ตามเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ต่อไปเรามาศึกษาถึงลักษณะแห่งความมีสติสัมปชัญญะกันค่ะว่าพระศาสดาแสดงไว้ดังนี้นะคะ มหาราช ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะเป็นอย่างไรเล่า มหาราช ในกรณีนี้ภิกษุเป็นผู้กระทำความรู้ตัวรอบคอบในการก้าวไปข้างหน้า การถอยกลับไปข้างหลัง การแลดู การเหลียวดู การคู้การเหยียด การทรงสังกติบาทจีวร การฉัน การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม การถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ เป็นผู้กระทำความรู้ตัวรอบคอบ ในการไป การหยุด การนั่ง การนอน การหลับ การตื่น การพูด การนั่ง มหาราช อย่างนี้แล ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ ส่วนในเรื่องของลักษณะสัมปชัญญะระดับสูงนี้นะคะ พระศาสดาแสดงไว้ด้วยค่ะ มีกล่าวไว้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีสัมปชัญญะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้อาการที่เวทนาเกิดขึ้นก็แจ่มแจ้งแก่ภิกษุ อาการที่เวทนาเข้าไปตั้งอยู่ก็แจ่มแจ้ง อาการที่เวทนาดับลงก็แจ่มแจ้ง อาการที่วิตกเกิดขึ้นก็แจ่มแจ้งแก่ภิกษุ อาการที่วิตกเข้าไปตั้งอยู่ก็แจ่มแจ้ง อาการที่วิตกดับลงก็แจ่มแจ้งแก่ภิกษุเช่นเดียวกัน ต่อมานะคะ อาการที่สัญญาเกิดขึ้นก็แจ่มแจ้งแก่ภิกษุ อาการที่สัญญาเข้าไปตั้งอยู่ก็แจ่มแจ้ง อาการที่สัญญาดับลงก็แจ่มแจ้งเช่นเดียวกัน ภิกษุอย่างนี้แลชื่อว่าภิกษุเป็นผู้มีสัมปชัญญะระดับสูง ตามที่กล่าวมานะคะ จะเห็นได้ว่าพระศาสดาของพวกเราได้กล่าวถึงสติสัมปชัญญะอยู่สองระดับค่ะ คือสัมปชัญญะในระดับธรรมดาทั่วไป ซึ่งก็หมายถึงการรู้สึกตัวอยู่กับการเปลี่ยนแปลงอริยบถหนึ่งๆ และสัมปชัญญะในระดับสูงสุด คือรู้อย่างแจ่มแจ้ง ในเมื่อเวทนาสัญญาและวิตกเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป มีผลไปในทางให้เกิดความสิ้นอาสวะได้มากกว่านั่นเองค่ะ มีอีกพระสูตรค่ะท่านผู้ฟังที่พระศาสดาได้ให้ความสำคัญต่อสัมมาสติในฐานะที่เป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ อานนท์เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะอยู่เถิด อานนท์อย่างไรเล่า เรียกว่าภิกษุผู้มีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะมีอยู่ อานนท์ในกรณีนี้ ภิกษุเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสติสัมปชัญญะ นำออกเสียได้ซึ่งอภิชฌาและโทมนัสในโลก เป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำออกเสียได้ซึ่งอภิชฌาและโทมนัสในโลก เป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำออกเสียได้ซึ่งอภิชฌาและโทมนัสในโลก เป็นผู้ตามเห็นซึ่งธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ นำออกเสียได้ซึ่งอภิชฌาและโทมนัสในโลก อานนท์อย่างนี้แลภิกษุชื่อว่ามีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ อานนท์ในการนี้ก็ดี ในการล่วงไปแล้วแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจะเป็นผู้มีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ คนเหล่านั้นจะเป็นภิกษุผู้อยู่ในสถานะอันเลิศที่สุด ได้แก่พวกที่มีความใคร่ในสิกขา พระศาสดาให้พวกเรามีธรรมเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ต้องไปพึ่งอย่างอื่นค่ะ ก็คือสติปัฏฐานสี่นั่นเอง ซึ่งเป็นทางสายเอกสายเดียว ที่จะทำให้พวกเราพ้นเสียจากทุกข์ทั้งปวงได้ พวกเราทำความเข้าใจแล้ว ปฏิบัติตามพระศาสดากันนะคะ